สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ครับ อ่ะวันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบบ่ายครับ หลังจากทานข้าวเสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็จะลุยงานกันต่อครับ กับแมคโครสองตัวนะครับ ฮิตาชิ อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ กับโกเบ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ ตูดหม้อครับ นี่ นี่ก็ทีมงานครับ ส่วนนี้ก็เสียหนึ่งพี่บุญสายล่องครับ หรือในนามพิทบูที่ใครรู้จักเยอะๆ <laughs> มากับคุณทวดครับ มามาถึงเมื่อวานครับ งานทอยครับผม ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าเที่ยวครับ วันนี้ยังไงก็ต้องมี สองร้อย กว่า เนาะๆนะครับ แต่ว่าพื้นที่ขุดนี่ไม่รู้จะขุดถึงไหนนะครับ ที่เขาให้ขุดนี่ไม่รู้จะขุดถึงไหน นี่ครับ อินดี้เรา รอดพ้นจากความตายมาเมื่อเช้านี้ครับ <laughs> ก็ถือว่าดวงดีครับ ทีมงานนู่นครับ ก็อยู่นู่นกัน ตอนนี้ก็จะลงไปใส่ดินแล้วครับ แมคโครก็เตรียมพร้อมแล้ว หอยแม่นหยังล่ะนั่นเฮ็ดหยังล่ะบัดทั้งโฮมผ้าบ่เนี่ย เอ้า สิเข้าไปอยู่ในถังบ่อยู่นี่
เปลี่ยนกะเปลี่ยนกะ
มันยังพาน้องอยู่ท้ายรถซะบ่เอาเฮ็ดหยังบ่เนี่ยเอานี่ครับ ลุยงานรอบบ่ายครับผม โอ้ฮ้อนครับ อากาศร้อนมากเลยพี่น้อง อ๋อยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องอินดี้ครับ ฝุ่นนี่กระจายเลยครับวันนี้ พี่น้องเอ้ย ไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่องฝุ่นวันนี้ ฝุ่นเยอะมาก นี่แหละเครื่องมือ โอ้โห ไงง่อง นี่ครับ เจ้าหน้าที่แจกตั๋วก็ยังไม่มาด้วยครับ นู่นก็แต่เวลาว่างก็อัดจระบีครับ อำพลน้อย เดี๋ยวเราจะมาสู้งานรอบบ่ายกันต่อครับผม เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องเจ้าอินดี้ก่อนครับ อ่ะสตาร์ทเครื่องแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปใส่ดินก่อน ใส่ดินไว้รอเลยนะครับ เข้าไปหาเสียหนึ่งเลย นี่ <coughs> ขยายสระครับ มีทีมงาน อีกทีมงานหนึ่งเขามาทำไว้แล้วนะครับแต่ว่าทำไม่เสร็จครับ เจ้าของที่เขาอยากจะเร่งให้เสร็จเขาก็เลย เรียกใช้ทีมงานซอแสงทองกับ เสียหนึ่งพี่บูลสายล่องครับ เข้าเป็นเที่ยวแรกเลยครับรอบบ่ายอินดี้ ถอยต้องระวังระวังนะครับเนื่องจากว่า พื้นที่ อ่ามันเป็นขอบสระเนาะ อันตรายครับ ก็มากันแล้วครับนุ่น เริ่มมากันแล้ว แดดก็แดดร้อนก็ร้อน นะ นั่งดูกันในรถนี่แหละพี่น้อง <laughs> ไม่รู้จะ ลงไปถ่ายให้ดูยังไง ฝุ่นด้วยครับตลบอบอวนเลยตอนนี้ มาแล้วครับ คันนี้นี่ แรงครับแรง เอ็น พี อาร์ เอ็น พี อาร์ แต่ตัวนะครับ แต่ขุมกำลังไม่ใช่ เอ็น พี อาร์ แล้ว นะ ดูเทกันเลยครับวันนี้ก็เป็นเที่ยวที่สองนะครับที่ ที่ไม่ได้ตั๋ว เที่ยวแรกก่อนกินข้าวนะครับเที่ยวหนึ่ง นี่ก็เที่ยวที่สองที่ไม่ได้ตั๋วนะครับ เดี๋ยวต้องรอเจ้าของที่เข้ามาแจกตั๋วให้ เดี๋ยวเราก็วิ่งไปก่อนครับขีดไว้เอานะ เรียกเที่ยวไว้เอา วิ่งกันอยู่หกคันครับวันนี้ เสียงสายพานผมร้องครับจิ๊ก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 เลย นี่ครับพื้นที่เทใช่หมดเลยครับแถวนี้แถวเทรลเลอร์เสียหนึ่งจอดนั่นก็ใช่ครับ ที่เท เทได้รอบทิศเลย เพราะว่าจะสร้างเป็นลานรับซื้อ ซื้อเอ่อพืชผล การเกษตรครับไม่ว่าจะเป็นมัน สำปะหลังนะ <coughs> ข้าวเปลือกนะครับแล้วก็ ซื้อไม้ด้วย รับซื้อไม้ไม้ฟืนนี่แหละครับ เจ้าของก็ ค่อนข้างจะมีฐานะนะครับมีตังค์หน่อย ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นแอดน้อย ร้อยโลเรานะครับ คอยดันดินอยู่นะครับรถไถประจำการนะครับ โอ้น้ำมัน แมคโครเสียหนึ่งจะหมดครับเดี๋ยวต้องไปซื้อน้ำมันให้เท่าแก่หนึ่งก่อนนะพี่น้องนะ เดี๋ยวต้องเข้าไปเอาแกลลอนน้ำมันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขออนุญาต ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าต้องไปซื้อน้ำมันให้เสียหนึ่งก่อน นะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันต่อคลิปหน้าครับผม สำหรับอย่างนี้ก็บ๊ายบายครับ